คุณพี่ไพรวรรณมาทำเพื่อตัวเอง เพื่อสามี และทำให้เพื่อนๆเห็นเป็นตัวอย่าง และเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาเป็นคนทดสอบ จะได้ทดสอบว่าโครงการเนี้ยดีอย่างไร หรือไม่ดีอย่างไร ดีไหมคะ ไม่ต้องกังวลนะ ดร.พูดแบบตรงๆเนาะ เมื่อมันออกมาดีแล้วคุณพี่ค่อยมาพูดความรู้สึกนั้น
อุ๊ยเธอแก่นะ เธอเหี่ยวอะ บอกเธอหน้าเธอเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ และแฟนอายุน้อย แฟนเพิ่งอายุ 48 ห่างกัน 10 ปี
แตกต่างกัน 10 ปี
ใช่ เราก็เก็บคำเล็กคำน้อยอะไรที่เขาพูดเนี่ย เราก็ อะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณท่านดร.นะคะ ที่ให้โอกาสแม่บ้าน ที่อยากสวยอยากดูดี ยังมีอีกหลายคนที่อยากจะดูดีอยากสวย ถ้ามีเคสที่สวยๆผ่านไปอย่างเงี้ย จะมีอีกเยอะมาก ขอบคุณท่านดร.มากค่ะ
ภูมิใจไหมคะ
ภูมิใจมาก
ที่ตัดสินใจถูก
ค่ะ
เนาะ ที่ตัดสินใจมาเข้าร่วมโครงการ
ตัดสินใจถูก
Face Off
ค่ะ
ชีวิตก็เลยเปลี่ยนแปลงได้จริง
ค่ะ หนึ่งละลูกชายก็เห็นการเปลี่ยนแปลง พอมองเอ๊ะหม่าม้า เขาเรียกหม่าม้านะคะ โอ้หม่าม้า ทำไมหน้าหม่าม้า ดีขึ้น ตึงขึ้น แล้วพอถ่ายรูปก็ลงเฟซ ลูกชายเขาลง เพื่อนก็ทักมาบอก แม่เหรอเนี่ย ทำไมแม่ยังเด็ก เพื่อนเราอีก เพื่อนเราบอก เฮ้ย ทำไมกูแก่แล้วมึงยังไม่แก่ มันใช่เหรอเนี่ย มึงทำอะไรมาวะ ภูมิใจก็ยิ้มยิ้มย่องในใจลึกๆเลย <laughs> ไม่เสียแรงนะที่เราตัดสินใจ
ฟังคำเตือนดร.ไว้ดีๆนะคะ เราต้องสวยอย่างปลอดภัย เราต้องทำศัลยกรรมกับผู้เชี่ยวชาญก็คือแพทย์ที่จบเฉพาะทางเรื่องศัลยกรรมความงามมา และมีความเชี่ยวชาญชำนาญเรื่องของการดึงหน้า อย่างเงี้ยเราควรต้องศึกษาให้ดีคุณพี่
ค่ะ อีกอย่างที่สำคัญก็คือทางทีมงานของท่านดร.ก็มีการไลน์ไปถามทุกวันทุกเช้า ก็ยังให้ความห่วงใยเรา นึกว่าจะทิ้งเราและไม่ถามละอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้ท่านดร.มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็สู้ๆต่อไป เพื่อ ผู้หญิงอยากสวยทุกๆคน สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ดร.ค่ะ และขอบคุณท่านดร.มากค่ะ ที่ให้โอกาส
นี่คือใจฉันที่จะให้เธอ อยากจะเห็นเธอทุกคนยิ้มได้ นี่คือความรักและความห่วงใย จากใจของเรา นี่คือใจฉันที่จะให้เธอ